เห็นปะคะพี่น้อง ตอนนี้พ่อใหญ่ห้อมเล่มให้ค่ะ แล้วพี่ก็สิเล็มนำขอบมัน <laughs> อุปกรณ์ตัดหญ้าเอื้อย ฟังนี่พ่อใหญ่ตัดแล้วเฮาก็สิไปหาเล็มนำขอบมัน เล็มนำอันใดมันเป็นแซมๆจังซี้นะ นั่นๆๆ ขอบมันจั่งซั้น เฮาสิไปเล็มออกให้มัน เฮาเล็มมาแด่ละทางพุ้น พู้นพ่อใหญ่เราไปทางพุ้นละบาด ใส่แบตเตอรี่ เห็นมันใส่แบตเตอรี่ กินไปนี่ละ พี่น้องเห็นบ่ เป็นหน่วยเลยเด้ค่ะ พี่น้องเห็นบ่เป็นหน่วยละค่ะ เป็นหน่วยแล้ว ย้ายเพิ่นขึ้นอันเซิร์นเพิ่นขึ้นไปไว้เทิงๆซะก่อน ไปทางไหนวะมาทางพี่ล่ะ สิบ่ตายบ่ล่ะ ไว้นี่ซะก่อน คงไว้เดี๋ยวแม่สิย้ายขึ้นนะหนู เดี๋ยวย้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวแม่ตัดหญ้าแป๊บเดียว อย่าโกรธกันนะ โอ้ยมือมันมาจับกับอัน เหลือแต่ทางอันปลาอัน บักอือเหลือทางปลาบักซุกินี เห็นไหมพี่น้อง ขอบ ดูดีได้บาทเนาะ เอาฟังพี่บาท เอาฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้จ้าอีแม่ นั่งเซามีแฮงพี่น้อง สากเฮ็ดเวียก พี่ตุ๊กตาบ่ค่อยได้เฮ็ดเวียกนำพ่อใหญ่จักเทื่อได้อีหลีเด้มีแต่เลาเฮ็ดเด้ค่ะ ดอกไม้ดอกตอกสวนอีหยังสิมีแต่พ่อใหญ่ได้เฮ็ดมีมื้อนี้ล่ะพี่ตุ๊กตาได้เฮ็ดเวียก <laughs> เหงื่อแตกเหงื่อแตน ฮ้อนค่ะพี่น้อง เลยเฮ็ดให้อากาศร้อนไปเลยเย็น ค่ะ แต่ว่าก็ดีเนาะออกกำลังกายค่ะ ขอบคุณพี่น้องเด้อค่ะ เขามารับชมวิดีโอนะคะ เขามารับชมนะคะให้กำลังใจนะคะ จากช่องครูสู่มาดาม Hans นะคะ จากครูสู่มาดาม Hans ขอขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะ ที่เขามาให้กำลังใจโดยดีเสมอมานะคะ บ่ว่าสิเฮ็ดอาหารบ่ว่าสิไปท่องไปช้อปปิ้งบ่ว่าสิเดินทางไปไสบ่ว่าสิเฮ็ดกิจกรรมพาอยู่กับพ่อใหญ่นะคะใช้ชีวิตประจำวันนะคะ เป็น เมียฝรั่งพี่น้องเอ้ยเมียฝรั่งบ้านนอก <laughs> มาอยู่กะซ้ำอยู่บ้านเฮานั่นล่ะก็ผิดแต่ อาหารการกินกับอากาศเนาะค่ะเนาะอาหารการกินเฮาก็ มี ร้านเอเชียนะคะ มีของไทยอยู่เฮาก็เลยพออยู่นะคะ อยู่นี่ก็ บ้านพี่ตุ๊กตาหม้องอยู่นี่ก็ไคแน่ว่าสถานที่มันกว้างขวางค่ะพี่น้อง มีสวนมีผักปลูกมีดอกไม้มันก็พอให้คลายเซาความคิดฮอดบ้านนะคะ คลิปนี้ก็พาพี่น้องมาเฮ็ดเวียกหมดนะคะหมดคลิปเลยนะคะก็สิขออำลาพี่น้องนะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะจังพ้อกันใหม่ค่ะ โอกาสหน้าอยู่ดีมีแฮงนะคะ ขอให้พี่น้องจงโชคดีมีความสุขทุกท่านเด้อค่ะ ขอให้ช่องดังๆปังๆนะคะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ อาจจะมีคนติดตามหลายๆยอดวิวหลายๆเด้อค่ะ ขอบคุณอีกเทื่อนึงเด้อจ้า จังพ้อกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ